สวัสดีครับรณชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
มีรายการแล้ว
ครับผม
วันไหนนะฮะ
วันที่แปดครับ
วันที่แปดธันวา
ครับ
รายการใหญ่ลุมพินีเจอกับใครนะครับ
ใช่ครับ ก็ฟ้าเป็นหนึ่ง ภ.หลักบุญครับ
เคยต่อเคยต่อยกันไหม
เคยประกบกันสองครั้งครับ แต่ไม่เคยต่อยครับ
อ๋อเคยประกบแต่ไม่เคยเจอกันไฟนี้ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ ร้อยยี่สิบสองต่อร้อยยี่สิบสามครับ
เราต่อเขาหนึ่งปอนด์
ครับ
ยังไงเวทร้อยยี่สิบสองเนี่ยมันเรายังทำได้อยู่เหรอ
เอ่อ ทำ ทำได้ครับ
ทำได้ใช่ไหมเห็นบอกว่าช่วงหลังเขาเราไปต่อยร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วเวทนี้มันลดเยอะขนาดไหน
ก็ตอนนี้ก็สี่ สี่ สี่ห้า โลครับ
ก็ยังโอเคไหวอยู่นะครับแล้วต่อยกลางคืนด้วยเนาะ
ครับ ครับ
เออแล้วเจอฟ้าเป็นหนึ่งยังไงเขาช่วงหลังเนี่ยเราได้เห็นฟอร์มเขาปะ
เผ็ด
เป็นไงบ้าง
ก็สด สดครับ ดื้อมากครับ
ดื้อมาก
ครับ
วงในแข็งแรงมาก
ครับ
แล้วยังไงเจอทรงนี้
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมคือ
ก็ ไล่แขนกิน
ไล่ ไล่แขน
ไปเรื่อย ๆ ครับ
กินเหลี่ยม
ครับ
เออแล้วเขาบอกว่า รณชัยนี่แพ้เข่าหรือเปล่าเขาถามแฟนมวยถาม
ก็ไม่ ไม่แพ้ครับ
ที่ผ่านมาเราเจอกับมวยเข่าแบบทรงแบบฟ้าเป็นหนึ่งมาบ้างมีใครบ้าง
ก็มี มีเยอะครับ
มวยเข่าแบบนี้นะ
ครับ
เออก็ก็ไม่น่ามีปัญหา
ครับ
นะแล้วพี่แป๊ะบอกอะไรบ้างตอนนี้ยังเทรนอะไรให้บ้างล่ะ
ตอนนี้ก็ซ้อมเรื่อย ๆ ครับ เพิ่งกลับมาจากสากลครับ
อืมอืม อ๋อเป็นไงไปต่อยมวยทหาร
ก็สู้เขาไม่ได้ <chuckles>
เพื่อไม่ได้
ก็ชนะครั้งหนึ่ง แพ้ครั้งหนึ่งครับ
เออก็เบสิกสากลยังยังไม่
ครับ
ยังไม่เก่งเท่าไหร่
ใช่ครับ
กลับมาต่อยมวยไทยเหมือนเดิม
ครับ
อ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่
วันที่
ยี่สิบสาม
ยี่ยี่สิบสาม ครับ
ก็เหลือเวลาอีกประมาณสองอาทิตย์ฝ่า
ใช่ใช่ครับครับ
ยังโอเคอยู่ อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับรณชัยหน่อยครับไฟนี้
ก็ฝากถึงแฟนคลับครับ วันที่ แปด นี้ แล้วก็ติดตามทุกไฟต์ครับ วันที่ แปด นี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ช่วงหลังสดมากชนะกี่ไฟละ
ครับสาม ไฟต์ครับ
สามไฟมีคมเพชร
ครับ คมเพชร ชายล่า แล้วก็เสาเอกครับ
อ๋อนะ
ครับ
เหยื่อรายต่อไปฟ้าเป็นหนึ่งไหม
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับ